สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีตุลทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงความรักชาวลัคนาราศีตุลในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก แล้วก็ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่ Tarot เป็นหลักในการทำนายนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีตุลในการเลือกไพ่สิบใบนะคะ ขอดูในเรื่องของความรักของคุณจะเป็นอย่างไรในเดือนพฤศจิกายน ว้าว ข่าวดีโอกาสดีเข้ามานะคะ Ace of Wands โชคดี ไพ่ใบที่สอง โอ้ กว่าจะโชคดีคุณก็ เหมือนกับพยายามเนาะ ความพยายามเป็นบททดสอบเป็นผลสำเร็จ โอ้ จัสมิน เด็กถือไม้เท้า แล้วก็ The uh, Two of Swords Empress ความสุขเป็นเจ้าหญิง Tower ขึ้นมา แล้วก็ The Star ความหวังความปรารถนา Three of Wands การมองหาโอกาสใหม่ๆ การวางแผนให้กับชีวิต Emperor ว้าว ความเป็นคู่ขึ้นมา Empress Emperor คุณเป็นคู่ รักหรือคู่บุญของกันและกัน ถ้าก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาอะไร มีเกณฑ์ที่คุณจะ ได้เจอกับสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ ก่อนหน้านี้จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา คุณน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งใหญ่ในชีวิตที่สะเทือน สะเทือนความรู้สึกสะเทือน ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ คุณอาจจะเคยตัดสินใจผิดพลาดกับบางสิ่งบางอย่างในชีวิต คุณเป็นคนทุ่มเทมากๆ เป็นคนที่มี passion มี ความรู้สึกเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ ในเรื่องของความรักคุณก็อยากจะทำอะไรเพื่อให้ความรักมันมีความ สุขมากที่สุด แล้วก็พยายามทำความฝันให้เป็นจริง แต่มีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างมาทลายความฝันของคุณ อาจจะในเรื่องของการถูกอิจฉาริษยาหรือ ความรู้สึกว่า เหมือนกับ ถ้าไม่ใช่ คู่แท้ก็มีเหตุให้ต้องเลิกลากันไปเนาะ ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับความรักที่จริงใจ ความพยายามของคุณเป็นผล การต่อสู้กับ ความรัก คุณมีโอกาสดีการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต การวางแผนอนาคตของคุณ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับคนที่ใช่ ถึงเวลาที่คุณจะได้เจอกับคู่แท้ของคุณ Judgment ขึ้นมาคือ ชะตากรรมของคุณ อาจจะเป็นคู่บุญก็ได้ หรืออาจจะเป็นคู่กรรมก็ได้ แต่ว่าไพ่คู่ขึ้นมา หมายถึงการ ได้เจอกับคู่แท้คู่โซเมต ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายกันว่าจะขยาย ในเรื่องของ คนโสดจะเป็นอย่างไร คนโสดถ้าก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาหรือต้องการตัดสินใจ ในเรื่องของความรัก มีเกณฑ์ที่คุณจะมีความรักเข้ามาแบบปุบปับฉับพลัน อาจจะเป็นคนที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะได้เจอก็ได้ เป็นคนที่เก่งในเรื่องของเอ่อการงาน แต่ว่าก็มาพร้อมกับความที่ขี้โมโหเจ้าโมโห เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่ มีอายุมากกว่าคุณ มีหน้าที่ความรับผิดชอบที่สูง อาจจะเป็นอะไรที่มันกดดันคุณมากๆเนาะ คุณอาจจะเจอกับคนคนนี้ด้วยวาสนาด้วยโชคชะตา แต่ว่าสุดท้ายคุณก็จะเจอกับความฝันที่เป็นจริง คนคนนี้จะทำตามฝันจะคอยเปย์คุณเหมือนกับเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นกับเรื่องของความรัก ถ้าเป็นความรักเขาก็จะรักแบบทุ่มเท เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี ความรักที่โรแมนติกจะเกิดขึ้น คุณจะเหมือน รู้สึกได้พักผ่อน รู้สึกสบายใจเมื่อเจอกับคนคนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคนคนนี้เป็นใคร คนคนนี้เป็นชาวธาตุไฟก็ได้ค่ะ เมษสิงห์ธนู เป็นคนที่จะมาพร้อมกับโชคชะตา เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่อาจจะทำอาชีพในเรื่องของครูบาอาจารย์ มีเกณฑ์ที่คุณจะรู้สึก เหมือนกับ คนคนนี้เคยมีบาดแผล เคย เคยผิดหวังมาก่อนในเรื่องของความรัก แต่ว่าเป็นคนที่ ยึดมั่นถือมั่นกับความถูกต้อง เหมือนรอคอยกับใครบางคนในชีวิต แล้วก็อาจจะเป็นคุณก็ได้ สิ่งที่เขารอคอย เขาอาจจะมีสเปคในหัว และคนคนนั้นก็คือคุณ เหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตอะค่ะ อย่างที่บอกว่าถ้าไม่ใช่เนื้อคู่จริงๆจะไม่อยู่ในชีวิต ตอนนี้คุณได้พบได้เจอกับคนคนนี้ เพราะว่าเขาเป็นของของคุณ เป็นโชคชะตาที่คุณจะได้เจอค่ะ มีโอกาสที่จะสุขสมหวังมากๆ เพราะหนึ่งไม้เท้าขึ้นมา มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อความรักของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก่อนหน้านี้คุณน่าจะตัดสินใจกับบางสิ่งบางอย่างในชีวิต แล้วก็ เกิดเหตุการณ์ของความพังทลาย อาจจะตัดสินใจผิดหรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ขี้โมโหเจ้าอารมณ์ คุณรู้สึกว่า คุณไม่เห็นทางออก คุณรู้สึกกดดันมากๆ คุณอยากจะเจอตัวช่วยหรือการปลดแอกจากสิ่งที่ เก็บกดหรือรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงกับชีวิตของตัวเอง ออกจากจุดจุดเดิมเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้มีความสุขหรือความปรารถนาเป็นผล มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับคนรักคู่ครอง คนรักที่เป็นรักแท้จริงๆ ทำ ทำทุกอย่างเพื่อคุณได้ เหมือนคุณเจอกับสิ่งที่ปรารถนา อืม คนคนนี้เหมือนเห็นบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณ รักคุณด้วยการที่คุณเป็นคุณ คุณจะได้เจอกับคนที่เปย์คุณในเรื่องของการเงินถูกอุปถัมภ์ค้ำชู อาจจะเป็นคนจากต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้ เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎก็ได้ เป็นชาวลัคนาราศีกันย์ก็ได้ เป็นชาวธาตุดิน ชาวธาตุไฟก็ได้ มีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวังนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุ้นเคย เป็นคนจากอดีตชาติก็ได้ Hermit หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคนที่เคยเจอกันมานานแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เขาคิดยังไงกับคุณคะ คนคนนี้คิดยังไงกับคุณ เขาวางใจในความสัมพันธ์นี้นะ เขารู้สึกว่า ปลอดภัย หรือไม่ก็รู้สึกว่ามีอิสระในความสัมพันธ์ ไม่ ไม่กดดัน โอ้ เป็นข่าวดี เขารู้สึกว่าคุณคือ โชคดีของเขาที่เขาได้เจอคุณ การได้ support คือเขารู้สึกอบอุ่น เขารู้สึกเมตตาต่อคุณ แล้วก็รู้สึกดีกับคุณ เขาถึง support คุณอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับความรักความสัมพันธ์ที่มีคู่เป็นอย่างไรคะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ โอ้ รู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ถูกใจเนาะ อยากจะพักผ่อนก็ไม่ได้พักผ่อน อาจจะเป็นช่วงที่ มี อะไรที่ต้องเคลียร์กันก็ได้ ปัญหาจุกจุกจิกจิก ปัญหาจู้จี้ขี้บ่น คุณอาจจะเจอกันถูกจ้ำจี้จ้ำไชขี้บ่นอะไรประมาณนี้ อืม แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งดี เพราะว่ามันจะทำให้คุณเป็นระเบียบเนาะ หรือไม่ก็เป็นเขาก็ได้ที่คุณไปจ้ำจี้จ้ำไชจ้ำจี้ขี้บ่นกับเขา เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเป็นระเบียบอะไรแบบนี้ มันมีเกณฑ์ที่แบบว่าจะมีปัญหาในเรื่องของคำพูด การจุกจิกกวนใจ ปัญหากวนใจอะไรแบบนี้ เดี๋ยวขอดูต่อ แต่ว่าก็มีความสุขดี ปัญหาเล็กๆน้อยๆ อืม มีเกณฑ์จะได้พักผ่อน มีเกณฑ์จะ ได้ท่องเที่ยว ทำอะไรตามใจตัวเองเนาะ ถึงเวลาที่จะได้เดินทาง อืม ถึงเวลาทำอะไรตามฝัน เหมือนคุณวางแผนอะไรไว้ มีเกณฑ์จะได้เดินทางท่องเที่ยว ทำอะไรตามใจ ถึงเวลาที่จะมีความสุข หรือเป็นช่วงที่คู่ของคุณเปย์คุณหนักมากในเรื่องของอยากได้อะไรก็จะซื้อให้ ซื้อของขวัญของรางวัล หรือซื้อ ซื้อสิ่งของที่มี มีมูลค่าอะไรประมาณนี้ เปย์คุณหนักมากค่ะ มีความสุขความสมหวังดีนะคะ คุณอาจจะดีลกับต่างชาติก็ได้ เพราะ The World ขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของความรัก Mercury ดาวพระพุธการสื่อสาร ดาวพระพุธหมายถึงการเจรจาการสื่อสารในช่วงนี้ของคุณ ดาวพระพุธอยู่ในภพเรือนกระดุมพระของคุณ ดาวพระพุธมาจากภพเรือนวินาศ แล้วก็ภพเรือนสุภะ สุภะกระดุมพระ วินาศกระดุมพระ เอ่อ เหมือนคุณคือภาพสะท้อนของกันและกันเนาะ ช่วงนี้คุณอาจจะใช้จ่ายเยอะก็ได้ในเรื่องของการเงิน หรือเป็นช่วงที่คุณอาจจะได้เดินทางไกล เป็นจุดเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นจุดจบกับบางสิ่งบางอย่างก็ได้ แต่ว่าจะนำมาซึ่งความสำเร็จการก้าวหน้าในเรื่องของเอ่อความรักนะคะ อาจจะเป็นการ เปลี่ยนหมายถึงการจบปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ทะเลาะกันอยู่หรือปัญหาที่ไม่ลงตัว อืม แล้วก็ Journey หมายถึงความก้าวหน้าการเดินทาง มีเกณฑ์จะได้เดินทาง ช่วงนี้อาจจะได้เดินทางท่องเที่ยว Gemini ราศีเมถุน ภพเรือนสุภะ มีเกณฑ์ที่จะมีความสุขความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคะ มีเกณฑ์จะได้เดินทาง มีเกณฑ์จะได้ใช้เงิน มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางแล้วก็เปย์กันในเรื่องของการเงินนะคะ การสื่อสารการ ในเรื่องของความรักคือการ ความสัมพันธ์ของคุณเหมือนจะดีขึ้นเรื่อยๆ ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกาย มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ซ่อม ซ่อมร่างกาย ซ่อมบ้าน ซ่อมบางสิ่งบางอย่างที่มันสูญเสียหรือซ่อมจิตใจกันก็ได้ ซ่อมความรู้สึกที่มันแตกร้าว หรือที่มีปัญหาก่อนหน้านี้ Third House ชุมชน เหมือนคุณจะได้ เข้าสู่ สังคมบ่อยขึ้น การได้พบปะเพื่อนฝูง การได้เข้าสังคม การได้เดินทาง เป็นช่วงที่คุณจะมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้าน อาจจะเดินทางกันบ่อยๆ บางคนบางท่านอาจจะทำงาน จากที่บ้านก็ได้ อาจจะทำงานสองคนอยู่ที่บ้าน อาจจะเป็นเกณฑ์ที่ช่วงนี้อาจจะพักผ่อนหา passion ให้ตัวเอง เพราะว่าอยู่กับบ้านแล้วรู้สึกว่าคุณจะทะเลาะกันบ่อยเนาะ เป็นช่วงที่คุณอาจจะออกมาข้างนอกมาสูดอากาศมาเพื่อให้ มี passion ดีๆ การได้ปฏิสัมพันธ์ในเชิงบวกซึ่งกันและกันเหมือนซ่อมแซมอารมณ์ซ่อมแซมความรู้สึกที่มันเสียหายไปก่อนหน้านี้ ability อำนาจ คุณเป็นเหมือนกับ เป็นช่วงที่ ให้การตัดสินใจซึ่งกันและกัน มีอิทธิพลซึ่งกันและกัน เป็นช่วงที่คุณจะ balance ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกการคุยกัน การสื่อสารกันได้อย่างดี มีการได้เปย์กันในเรื่องของการเงินด้วย อืม มีความสุขดีค่ะ มีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยว มีเกณฑ์ได้ ได้รับความสุขความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นแน่นอน ความรักดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้ความรักของคุณเป็นอย่างไรอีก ปลายทาง โอ้ออมสินคู่ทรัพย์คู่โชคมาแล้ว เข้าสังคม ไพ่ของการเข้าสังคม แม่ บางคนท่านถ้าอยากมีลูกในช่วงนี้มีโอกาสนะคะ มีโอกาสจะมีบุตรด้วย ชัยชนะ เหมือนเป็นสิ่งที่รอคอยเนาะ กุญแจ ปัญหาถูกแก้ไข คุณจะเอาชนะกับปัญหาต่างๆได้ เป็นช่วงที่คุณ เหมือนถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ เป็นปลายทางของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของคุณ การได้ออกไปสู่จุดใหม่ที่ทำให้คุณเจอกับสังคมใหม่ๆ ได้เจอกับโอกาส บางคนท่านถ้าโสดก็ได้เจอกับ คนใหม่ๆ ที่เหมือนเอาตัวเองออกไปสู่สังคม ได้พบได้เจอคนหมู่มาก ได้เจอคนถูกใจ อะไรประมาณนี้ มีเกณฑ์ได้สมหวังกับในเรื่องของความรักนะคะ เอาชนะกับอุปสรรคที่คุณกำลังเจอได้ อาจจะเจอบททดสอบหนักมากๆ บางคนบางคู่ก็อาจจะแบบ เป็นปัญหาเดิมๆ ปัญหาเก่าๆ ปัญหาที่มันไม่ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ ก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนจุดปลายทางที่จะต้องเป็นจุดแยกครั้งสำคัญของคุณก็ได้ที่จะเปลี่ยนแปลง การจบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ให้กับชีวิต การจบปัญหาหรือจบจากเลิกลาเกิดขึ้นก็ได้ แล้วคุณก็เหมือนกับสบายใจ ถึงเวลาที่คุณจะเป็นตัวของตัวเอง มีความสบายใจ เป็นการได้เติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับตัวเองก็ได้ เหมือนคุณทนมานานเนาะ ก็เป็นการปลดปล่อยกับบางสิ่งบางอย่าง การแก้ไข กับสิ่งที่มันไม่เคยถูกแก้ไขเลย เหมือน คุณออกมาจากจุดเดิมแล้วคุณมีความสุขมากกว่าเดิมอะค่ะ อืม บางคนบางท่านก็ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้คุณมีความสุขมากๆ ได้เจอสังคมจากการที่ถูกกดดันกักขังอยู่กับ บ้านอะไรเงี้ย มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ถูกปลุกและถูกผลักดันออกมานอกสังคมมาจากสังมาในสังคมใหม่ๆ ทำให้มี passion ทำให้มีแรงบันดาลใจกับการที่อยากจะมีคู่ก็ได้บางคนบางท่านค่ะ มีเกณฑ์ที่จะมีความสุขสมหวังเกิดขึ้นแน่นอนในเรื่องของความรักนะคะ ปัญหาถูกคลี่คลาย กุญแจของปัญหาอยู่ตรงนี้แล้ว คุณน่าจะเจอกับกุญแจนั้นแล้ว เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขความเจริญก้าวหน้านะคะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอหนิง หรือไม่ก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิง หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่องซุปเปอร์แตงก็ได้แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ